ประชาชนสาธุชน ทั้งหลายที่ได้รับผลกระทบจาก วาตภัย อ๋อ ต้องขออภัยด้วยนะ มีท่านรองวัฒนาผาทองรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่มาด้วย มีปิดแมสก็เลยจำไม่ได้นะ <laughs> คือมีปิดแมสตอนนี้เป็นไปตามกฎหมาย ถ้าใครออกบ้านไม่ใส่แมสเดี๋ยวจะผิดกฎหมายอีก นะฉะนั้นนะในนามคณะสงฆ์จังหวัดแพร่ นะซึ่งมีพระเดชพระคุณพระราชเขมากรเจ้าคณะจังหวัดแพร่ประธานอำนวยการวันก่อนท่านมาแล้ว นะท่านมาเอาเร่งด่วน นะกับท่านอาจารย์พระมหาบุญชิตอติธรรมโมมากับท่านอาจารย์พระครูวิจิตรธรรมสาธก มามอบนะข้าวสารอาหารแห้ง อาหารกาย นะอาหารกายนะวันนี้ก็ นะฝ่ายสาธารณสงเคราะห์เหมือนกันก็มีกับผมอาตมาภาพพระโกศัยเจติยรักษ์รองเจ้าคณะจังหวัดแพร่ประธานฝ่ายสาธารณสงเคราะห์ ซึ่งความจริงดั้งเดิมเนี่ยได้มีหนังสือแจ้งมาถึงหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอวังชิ้นว่าจะนำอาหารโรงทาน มาลงที่อำเภอวังชิ้นนะซึ่งเป็นอาหารโรงทานอาหารสด สนองตามพระดำริเจ้าพระคุณสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก คือมาช่วยเหลือมา มา มา มามา มาเขาเรียกว่าอะไร นะ มาช่วยเหลือมาดูความได้รับผลกระทบจากประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดไวรัสโคโรนา นะไวรัสโควิด สิบเก้า กัน นะทางหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอวังชิ้นก็กำหนดที่วัดวังกวาง นะเตรียมอาหารสดมาห้าร้อยชุดนะด้วยกัน นั่นคือความตั้งใจเบื้องต้น นะแต่พอมาทราบว่าวันที่สองพฤษภาคมเนี่ยพี่น้องชาวเขตอบต.สลอยได้รับผลกระทบจากวาตภัย นะฮะก็ได้รับแจ้งทางสื่อทางอะไรต่างๆก็เห็นข่าวสารก็เลยถามท่านหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอวังชิ้นว่าเออชาวบ้านได้รับผลกระทบเท่าไหร่อย่างไรท่านก็แจ้งไปว่าได้รับผลกระทบนะฮะ นะอย่างหนักนะสี่ครัวเรือนนะฮะแล้วก็ได้รับผลกระทบบางส่วนนั้นคือแปดสิบสามครัวเรือน นะก็เลยตั้งใจว่าอาหารเราไปให้แล้วนะแต่ว่า นะมาตรงนี้นะก็จะขอมอบเป็นปัจจัยเล็กๆน้อยๆนะไม่มากไม่น้อยแต่ด้วยความเต็มใจ ซึ่งปัจจัยเหล่านี้ก็ได้มาจากหนึ่งนะ มูลนิธิพระธาตุช่อแฮเป็นหลักแต่วันนี้ก็พาคณะกรรมการ มูลนิธิพระธาตุช่อแฮมาด้วยก็มีกระผมอาตมาภาพนี้เป็นประธาน นะมีท่านพระครูบัณฑิตนะเจติยานุการนะก็เป็น กรรมการมูลนิธิแล้วก็พระครูภาวนาเจริยนุกิจตอนนี้ท่านคงรออยู่ที่วัดบางกวางท่านอาจารย์พระครูศรีกิติวงศ์นี่ก็เป็นกรรมการมูลนิธิแล้วก็ฝ่ายฆราวาสนั้นมีคุณพ่อสมรหมดทุกข์นะอันนี้เป็นกรรมการมูลนิธินะโชว์ตัวหน่อยแล้วก็คุณ ป้ามณีม่วงทองก็เป็นกรรมการมูลนิธิพระธาตุช่อแฮก็เป็นสื่อมวลชนด้วยนั่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐผู้สื่อข่าวหนังสือพิมพ์ไทยรัฐประจำจังหวัดแพร่ด้วย นะก็อันนี้คือส่วนหนึ่ง ในนามของมูลนิธิในนามของวัดพระธาตุช่อแฮด้วย แล้วก็ได้รับอนุเคราะห์จากคุณโยมอนนบชื่นสมถ้อยนะประธานกรรมการของบริษัทวัฒนกลทรานสปอร์ต สองพันหนึ่ง นะที่ชลบุรีท่านก็สมทบเข้ามา ในการที่จะมอบปัจจัยนี้นะฮะก็ ถือว่าเป็นการช่วยเหลือนะปัจจัยเล็กๆน้อยๆที่จะเป็นปัจจัยแก้วสารพัดนึกไปซื้ออุปกรณ์ในการปรับปรุงซ่อมแซมบ้านเท่าที่จะแบ่งปันให้ นะถึงแม้ว่าทางราชการท้องถิ่นจะให้เท่าไหร่อย่างไรอันนั้นก็เป็นส่วนราชการแต่นี้เป็นส่วนของคณะสงฆ์ คณะสงฆ์เนี่ยเราทำงานกันเชิงภาคีเครือข่าย นะถ้าหนึ่งถ้า หนึ่งจุดศูนย์ เนี่ยเป็นการสงเคราะห์อนุเคราะห์ให้ข้าวให้น้ำเหมือนที่วันก่อนที่ให้มานะให้มาแล้วจะทำอย่างไรถึงจะสงเคราะห์ให้ดีขึ้นกว่าเดิมนะเกื้อกูลกันมีอะไรช่วยเหลือเกื้อกูลกันทั้งในแง่ความคิดความอ่านมันสมองสติปัญญา เมื่อให้ไปแล้วเออจะพัฒนาอย่างไรจะฟื้นฟูอย่างไรเนี่ยเหมือนที่นางทางอบตทางอบตก็ตามทางอบจก็ตามที่ทำเนี่ยนะถือว่าต้องพัฒนาต้องฟื้นฟู นะให้ดีขึ้นภัยแล้งเราก็ช่วยนะอบตอบจตอนนี้ก็ใช้เครื่องจักรไปขุดเรื่องสระน้ำเรื่องที่อะไรกั้นเยอะแยะเลยเห็นข่าวอยู่ตลอดเวลาทั้งที่วังชิ้นบางสองครัวเรือนที่ได้รับผลกระทบอย่างหนักนั้นให้ สามพัน และครัวเรือนที่ได้รับผลกระทบบางส่วนนั้นจะให้ห้าร้อย นะฮะจะให้ห้าร้อยอันนี้เป็นปัจจัยเบื้องต้นเพื่อจะได้ไป ซื้ออะไรอุปกรณ์ในการซ่อมแซมบ้านหรือจะเป็นอาหารกายอาหารใจสมองอย่างไรแก้วสารพัดอย่างไรตามความประสงค์ของท่านจะนำไปให้เป็นประโยชน์นะก็ขอ ขอบพระคุณขออนุโมทนา
คณะจังหวัดแพร่ประธาน ฝ่ายสาธารณสงเคราะห์คณะสงฆ์จังหวัดแพร่พร้อมด้วยพระ คณะกรรมการคณะสังฆาธิการทุกรูปก็จะได้มอบปัจจัย ช่วยเหลือสำหรับญาติโยมที่ถูกวาตภัย เสียหายหนักจำนวนสี่รายให้มารับกับหลวงพ่อ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ส่วนที่เหลือ ก็จะ มอบ ผ่านเจ้าคณะอำเภอ แล้วก็นายกอบต.เป็นผู้รับมอบไปดำเนินการ เพื่อประหยัดเวลาเพราะจะต้องไป มอบอาหารให้กับอีกที่หนึ่ง นะในโอกาสนี้ขอ เจริญพรนะเรียนเชิญนะนางพัสยา
ใบนี่เป็นกิน
ปันพ่วง
ใบ
เดี๋ยว พระเดชพระคุณมอบแล้วก็ให้ให้ให้ลุงสงวนแล้วก็มานีเป็นเป็นตัวแทน
อ่า
มอบแล้วรับจากมอบเนาะ มอบเข้าไป
อืม
ดูกล้องสองมือ
สองมือครับครับสองมือครับ
สามนายชัดชัยมโนยานะ สี่นางจันคำ ทองสวัสดิ์
หมดหรือยัง
ลำดับต่อไปนะหลวงพ่อจะได้มอบนะปัจจัยส่วนที่เหลือให้กับ ญาติโยมโดยผ่านหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอวังชิ้น และพระครูวิจิตรธรรมสาธกกับท่านนายกขวน
อันนี้ ทั้งหมดทั้งมวลนี้คือแปดสิบสามซอง
สาธุ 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 ขอให้ได้มาอีกว่ากันนะสาธุไว้แน่นั่นแหละ
เอาละ <laughs>
เดี๋ยวนะท่านท่านรอง วัฒนาท่านก็จะมาอีกนะ
นะเชิญท่านรองวัฒนาด้วยนะวันหลังมาช่วยมอบด้วยนะ
มาอีก เดี๋ยวขอขอเชิญถ่ายรูป